รถยนต์หนึ่งคัน ไม่ใช่แค่เหล็กเครื่องยนต์หรือความเร็ว แต่มันคือเรื่องราวของเวลาความพยายามและวิวัฒนาการ โตโยต้าเริ่มต้นจากความเรียบง่าย ด้วยแนวคิดที่เน้นความทนทานความเชื่อถือได้ และการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน จากรุ่นแรกในอดีต ดีไซน์ยังคงเรียบเส้นสายยังตรงไปตรงมา แต่ทุกชิ้นส่วนถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ เมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง รูปทรงลื่นไหลขึ้น เครื่องยนต์ทรงพลังขึ้น และความปลอดภัยก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โตโยต้าไม่ได้พัฒนาเพียงรถยนต์ แต่พัฒนาแนวคิดของการเดินทาง ให้มนุษย์ไปได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นและปลอดภัยขึ้น จากอดีต สู่ปัจจุบัน ทุกยุคทุกเจเนอเรชันสะท้อนถึงความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณขององค์การไม่หยุดพัฒนา นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของรถ แต่มันคือวิวัฒนาการของความคิด และนี่คือโลกของรถยนต์ ที่ยังคงเดินหน้าต่อไป ในแบบของโตโยต้า